ได้ชาติหน้าเขายกเลิกแล้วครับแบบนี้ไหมนะคะ ก็ระวังกันเอาไว้ด้วยนะคะ ช่องที่เป็นสื่อหรือว่าช่องไหนนะคะ ที่ประโคมข่าวเกินจริงนะคะ แล้วก็ชอบใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นนะคะ ชอบคอมเมนต์ว่าคนอื่นนะคะ แบบนี้นะคะ ก็ระวังกันเอาไว้ด้วยที่ชอบเสพข่าวปลอมนั่นเองนะคะ ซึ่งทางช่องของบุ๋มเองนะคะ ก็จะทำข่าวสวัสดิการเกี่ยวกับทางภาครัฐเท่านั้นนะคะ ถ้าไม่ได้มีนโยบายหรือประกาศจากทางรัฐบาล บุ๋มไม่มาเล่ามานั่งพูดให้เสียเวลาแน่นอน และคนที่ชอบมาคอมเมนต์กระแสกระแสแบบนี้นะคะ ก็ฝากเตือนเอาไว้ด้วย ว่าระวังนะคะจะตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะคะนี่แบบนี้เลย อันนี้ก็คือบุ๋มนะทุกคนนะคะ อันนี้คือบุ๋มนะ ทุกคนดูออกไหม เหมือนไหมนะคะนะคะเขาก็เอาไปใส่เอาไปดัดแปลงนู่นนี่นั่นนะคะ จนจะเกือบจะไม่ใช่บุ๋มแล้วนะคะ ทุกคนดู นะ นี่ไปเจอจากยิงแอด โฆษณาใน TikTok มานะคะ มีน้องเขาส่งมาให้นะคะ นี่ดูคนกดไลค์เพียบถึงว่านะคะ ว่ามีคนมาคอมเมนต์ว่าบุ๋มต่างๆนานานะคะ เกี่ยวกับการเป็นเจ้าแม่เงินกู้นู่นนี่นั่น นี่นะทุกคน บริษัทนี้โปรไฟล์นี้อะไรอย่างนี้นะคะ บุ๋มไม่เคยเป็นพรีเซนเตอร์เงินกู้อะไรเกี่ยวกับ บริษัทนี้อย่าไปกดลิงก์คลิกลิงก์อะไรเด็ดขาดนะคะ พวกเงินทุนสำรองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ระวังมิจฉาชีพกันด้วย คลิปบางคลิปนะคะ ก็ คนอื่นๆอาจจะโดนดูดคลิปมานั่นเองนะคะ เหมือนบุ๋มเองที่โดนดูดคลิปไป และการรีวิวสินเชื่อหรือว่าเงินกู้ต่างๆของบุ๋มนั้นจะลงที่ช่องนี้ช่องเดียวนะคะ ไม่มีช่องทางอื่นๆ ถ้าไปอยู่ที่ช่องทางอื่นที่ไม่ใช่ช่องของบุ๋ม Mommy Boombim นะคะ สันนิษฐานไว้เลยค่ะว่าเป็นมิจฉาชีพ สินเชื่อที่บุ๋มรีวิวนั้นจะต้องเป็นสินเชื่อของทางธนาคารและได้รับข้อมูลจากทางธนาคารโดยตรง เท่านั้นนะคะ ฝากเอาไว้ด้วยระวังมิจฉาชีพกันด้วยนะคะ และไม่ว่าจะเป็นข่าวใดๆนะคะ ทุกคนสามารถเช็คได้นะคะ จากทางเว็บไซต์ของรัฐบาลเองนะคะ หรือเพจศูนย์ต่อต้านข่าวปลอม เว็บไซต์ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมได้เลยค่ะ